เปลี่ยนฉากหลังให้กับคลิปวีดีโอของเราให้สวยแล้วก็ไม่ซ้ำใครจากแอปพลิเคชันฟรีในมือถือทำได้ง่ายๆมาก ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน CapCut ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เข้าไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ แล้วเราไปเลือกพื้นหลังที่เราต้องการที่จะเอาคลิปวิดีโอของเราอะค่ะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ดาเลือกรูปนี้นะคะ เป็นรูปที่เซฟมานะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเพิ่มค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ไปดูว่าเราต้องการที่จะตัดวิดีโออะค่ะ เป็นขนาดที่เท่าไหร่ ถ้ารูปนะคะที่เราเซฟมาเป็นขนาด เก้าต่อสิบหก เลยมันก็ดีนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่ได้ขนาดเราก็สามารถขยายได้ หลังจากนั้นไปเลือกวิดีโอต้นฉบับค่ะ โดยกดตรงคำว่าภาพซ้อน กดเพิ่ม Overlay กดตรงโหมดวิดีโอค่ะ โค้ชดาเลือกคลิปนี้เข้าไปค่ะ กดเพิ่ม กดคำว่า Cut Out นะคะ แล้วกดคำว่าลบพื้นหลัง หายไปแล้วเห็นไหมคะ ฉากข้างหลังจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ เป็นรูปก็ได้หมดเลยนะคะ ขยับตัวลงมาโดยใช้นิ้วจิ้มลงไปนะคะ อย่าลืมกดยืดฉากหลังนะคะ ให้ยาวจนสุดวิดีโอด้วยนะคะ ไม่งั้นวิดีโอของเรานะคะ พื้นหลังมันจะขาดเนาะ ทดลองเล่นให้ดูนะคะ
เปลี่ยนฉากหลังให้กับ
เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ตัวเราก็จะไปอยู่ฉากหลังที่ร้านกาแฟแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดเซฟนะคะ ตรงลูกศรชี้ด้านบนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ฉากหลังวิดีโอที่มันหลากหลายแล้ว ลองไปทำกันดูนะคะ